นี่ไง
อ๋อนี่ไง อยากถ่ายไป ถ่ายแล้ว
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
นี่ไง โอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสือเดี๋ยวไม่เดี๋ยวทุกคนจะเดินซื้อซื้อกินเดี๋ยวทุกคน
ยืนยืนดู
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
นั่งเลยนั่งเลย
เนทจะเขินปะวะ
ได้เดี๋ยวเรียกมาก่อน
ฉลาดนะเนี่ยมาขายเนท
อ๋อไม่มีว่ะ เรียกออกมาก่อน ไม่มีเศษอ่ะป้ามีเศษไหมไม่ไม่มีตังค์อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ แม่จะซื้อเปล่า
ต้องให้ให้มันขับขับไปก่อน
อ๋อห่อหนึ่ง ไหนอะไรอร่อย พี่เอาห่อ แค่นี้นะ แถมเหรอจริงปะเนี่ย
เอาทั้งตะกร้า
ตะกร้าไป
เออ
ไม่เป็นไร เดียวเดียวพอให้เหรอ
สวยใช่ไหม
แถม
อ๋อ
ให้ว่าอยู่ดีให้
ไปหลอกเด็กหรือเปล่า
เปล่าน้อง
ไม่เป็นไร
เราไม่มีโต๊ะกันเนี่ย
ไม่เป็นไรกินไปเถอะ
ไม่เป็นไรกินไปเลยกินไปเลย
เอามาขายอีกแล้วอะ อะไรอ่ะ
อุ้ยกินกระซิบ อะไรอ่ะ
อ๋อซื้อให้ ไอ้อ่ะ
เนทที่ขอกินหน่อยดิ หวานตายแน่มือลูกอมอ่ะ ขอลูกอมกินหน่อยดิเนท
ดูผลงานก่อน ก่อนเลยนะ
ไปหาเบียร์กินเถอะ คนเดียวเหรอ
นะคะ
เนกินคนเดียวเหรอ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันนะ ขอบคุณมากเหมือนกันขอบคุณมากที่สนุกสนานกันนะ
คืนจะตีหนึ่งอ่ะ
เจอกัน ได้ดิ เดี๋ยวนี้ น้องได้ยินเปล่าเฮ้ยไปนะปีหน้าปีหน้าเฮ้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มา จดชื่อ อ๋อถ่ายรูปไปหมดแล้ว เปลี่ยนคำเร็วจังเราอ่ะ บายบายสวัสดีค่ะอ๋อยังไม่สั่งโอ้ ฮะ ไหนอ่ะ
กินคนเดียวเหรอ
ชิมชิมดู เนี่ยโอริโอนะ
เดี๋ยว นี่มันโต๊ะจะพอเหรอเนี่ย กี่อย่างอ่ะ เน่เลย ใครสั่ง
เฮ้ยเนี่ยสั่งแค่นี้
ไม่ได้ว่าอะไร
อันนี้น่ากินอ่ะ ไอ้แมวสเปรย์อะไรมาเนี่ย พึ่งไม่มีอะไรเล่าจาก
เออ ขำมันอะ
นี่ไอติมฟ้า
โอริโอเดี๋ยวไปซื้อเซเว่น ตรงนี้ค่ะ
โกหกไม่หวาน เอาว่าเจ้าของร้าน
ไม่รู้ กินไปเยอะหรือยังล่ะ
ไหนจอดไหน พูดเลย ฝั่งนู้นเหรอ ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ปิ๊กอะ
พี่จอดแถวนี้
อ๋อเดี๋ยวไปกับพี่ปิ๊กก็ได้
ซื้อถ่ายสาม
เมื่อวานไหนดีกว่าป้า วันนี้เหรอ วันนี้เนสพาไปไปถล่มแล้ว เป็น background แกไม่พาไปล่า
ไม่ต้องพาไปหรอก
กลับกันยังไงอ่ะ เนี่ยเดินไป
นะพี่นั่งแท็กซี่ไป
มาดิไม่จอดที่นู่นเขามีอ่ะเขามีแบบว่า
พี่ปิ๊กไปแล้วไปแล้วใช่ไหม
อ้าวเหรอ ไม่รู้
น่าจะเยอะขึ้นนะคะที่เยอะแล้วเหรอ จริงตัวเล็กมากเลยอ่ะ บ้านน่าจะจะผอมกว่านี้ เออใช่หน้ามันผอมกว่านี้อีก
แล้วนี่เนทคืออะไร
แล้วเนสคืออะไร
ไม่รู้เป็นไรหันไปหน้าไป หันไปข้าง ไม่มีบุญโอ้ยเกลียดกินอะไรก็ไม่เข้ากระเพาะ
ปะปะ
เอาใหม่ดิเนสเนสเนส
อ้วนก็ไม่เป็นไร
อะไรคือราชบุรี งั้นทุกคนไปกัน
ปอปอปอ
สวัสดีค่ะ
ไม่เนสใส่
นะคะ ไปไหนวะ เนส ต้องเข้าตลาด
เนทตัวใหญ่ไปเลยอ่ะ เนทใหญ่กว่าโอปอเยอะเลย
ดีนะคะ เป็นไงอ่ะ ไปยังไง